ว้าวเหล่าเกมเมอร์ซื้อเหอะ พี ซี เพื่อเล่นเกม Silent Hill F สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ก็มาป้ายยามา พูดคุยแบบหนักๆเลยนะครับเหล่าพี่น้องเกมเมอร์ต่างๆซึ่งผมเชื่อว่าพี่น้องหลายๆคนนะครับที่รับชมช่อง aconztv ส่วนมากก็จะมีตัวเครื่องเล่นเกมเป็นของตัวเองอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มไหนนะครับอย่างเช่นในทางฝั่งคอนโซลผมก็คาดว่าน่าจะเยอะเยอะหน่อยนะครับเพราะว่ามันมีความสะดวกความง่ายกับเหล่าเกมเมอร์หลายๆคนนะครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นตัวเกมต่างๆก็ไม่ค่อยจะวุ่นวายเยอะนะครับแต่อย่างที่เพื่อนๆรู้กันว่าในโลกของเราทุกวันนี้นะครับวงการวิดีโอเกมมันมีความหลากหลายมากกว่าในยุคสมัยก่อนนะครับและในแพลตฟอร์มอีกแพลตฟอร์มหนึ่งที่หลายคนก็อาจจะเคยเข้าไปอยู่มานานแล้วแล้วก็ห่างเหินไปแล้วก็มาซบในทางฝั่ง Nintendo เอง Xbox Console เองหรือว่าจะเป็น PlayStation นะครับแต่อย่าลืมนะครับว่าแพลตฟอร์มที่ตอนนี้ มาแรงและก็มี community ที่ค่อนข้างที่จะเยอะกับเหล่าเกมเมอร์ไม่ว่าจะเป็นเกมเมอร์รุ่นใหม่หรือว่าจะเป็นรุ่นเก่านะครับมีการผสมผสานอย่างลงตัวผมมองแบบนั้นนะกับความหลากหลายของช่วงอายุนะครับเพราะถ้าเพื่อนๆลองไปถามเหล่าเด็กๆรุ่นใหม่นะครับหลายๆคนก็มักจะเลือกรูปแบบของการเล่นเกมในทางฝั่ง พี ซี หรือว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กกันซะส่วนมากใช่ไหมครับและในวันนี้ผมเองที่มาป้ายยาให้เพื่อนๆซื้อเหอะนะครับประกอบเหอะกับคอมพิวเตอร์นะครับซื้อกับโน้ตบุ๊กตัวใหม่ๆเหอะนะครับแต่วงเล็บนิดนึงนะอย่าไปซื้อแบบสเปคแนวออฟฟิศนะครับให้ซื้อตัวสเปคที่เอาไว้สำหรับเล่นเกมหน่อยนะครับงบประมาณก็จะอยู่ในระดับประมาณ สามหมื่น นะครับอ่าก็ถือว่าโอเคแล้วกับการเล่นตัวเกม Triple A ในยุคปัจจุบันนี้ถึงแม้ตัวแรมนั้นจะมีราคาแพงขึ้นมาหน่อยนะครับ <laughs> ไม่ได้น้อยละแพงเยอะเลยนะครับแต่ก็เชื่อว่าถ้าหากเพื่อนๆได้สัมผัสกับตัวเกมต่างๆที่เป็นตัวเกมเกมเดียวกันในทางฝั่ง พี ซี แล้วก็ตัวเกมนั้นลงให้กับในทางฝั่งคอนโซลด้วยผมเชื่อเลยว่าเพื่อนๆจะได้ประสบการณ์ในการเล่นเกมที่ ในทางฝั่งคอนโซลให้ไม่ได้ กับตัวเกมล่าสุด Silent Hill F เมืองหาผีนะครับที่หลายๆคนก็คงจะรู้กันแล้วว่ามี พากย์ไทยไม่ใช่ซับไตเติลไม่ใช่เมนูไทยนะครับแต่มันคือเสียงพากย์ไทยเลยนะครับจากทีมงาน Take One ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเดี๋ยวผมจะแปะรายละเอียดตรงส่วนนี้ให้เพื่อนๆเข้าไปดูกันนะครับก็ต้องบอกเลยว่าเหล่าทีมพากย์เนี่ยเสียง ไม่ธรรมดาเลยนะครับการให้อารมณ์การให้จังหวะต่างๆผมลองเล่นไปดูแล้วนะครับประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับกับตัวพากย์ไทย บอกเลยนะครับว่าอารมณ์ความรู้สึก มันเหนือกว่า เล่นบนในทางฝั่งคอนโซลที่ไม่มีพากย์ไทยชัดเจน นะครับชัดเจนเลยนะครับแล้วก็ได้เห็นในเรื่องของตัวอารมณ์ความรู้สึกของตัวละคร ได้ลึกมากกว่าเดิม นะครับลึกมากกว่าเดิมก็เรียกว่าอันนี้ต้องยกความดีความชอบให้กับทีมแปลหรือว่าทีมเสียงพากย์ด้วยนะครับ
ไปหาทางอื่นดีกว่า จำได้ว่ามีทางลัดข้างหน้า
ที่สามารถที่จะใส่อารมณ์เข้าไปกับตัวละครแต่ละตัวได้อย่างชัดเจน นะครับ ซึ่งถ้าหากเรามามองกันนะครับว่าในทางฝั่งคอนโซลจะมีโอกาสไหม กับตัวเกมที่จะเป็นแบบพากย์ไทยนะครับก็หวังเอาไว้ลึกๆนะครับว่าตอนนี้ซับไตเติลหลายๆเกมก็มีมาแล้วต่อไปต้องบอกทาง PlayStation หรือว่า Sony ประเทศไทยละจัดมาสักทีเหอะกับพากย์ไทยนะครับกับตัวเกมในเครือของเขานะครับแต่อันนี้ต้องบอกเพื่อนๆนะครับว่าในทางฝั่ง พี ซี เนี่ยบางเกมนั้นมันไม่ได้เป็น Official นะครับแต่มันสามารถที่จะใช้การ mod นะครับก็คือการดัดแปลงในเรื่องของตัวข้อมูลนะครับของตัวเกมแล้วก็สามารถที่จะใส่ซับไตเติลหรือว่าจะเป็นเสียงพากย์ในแบบฉบับของเหล่า modder ที่ต้องการเข้าไปได้นะครับและถ้าหากเราลองมองย้อนในอดีตกันในทางฝั่ง พี ซี นะครับกับตัวเกมหลายๆเกมนะครับที่หลายๆคนบอกว่าเมื่อไหร่จะมีซับไทยเมื่อไหร่จะมีพากย์ไทยหลายๆเกมก็มาค่อนข้างที่จะเร็วนะครับยิ่งถ้าหากตัวเกมนั้นเป็นตัวเกมที่มีกระแสค่อนข้างที่จะดีหรือมีคนที่ให้ความสนใจนะครับอย่างเช่นตอนที่ สามสิบสาม นะครับยังไม่ได้วางจำหน่าย ตัวซับไตเติลที่เป็นที่ได้ไม่ได้อัปเดตนะครับตัว patch ให้เป็นรองรับภาษาไทยเนี่ยโอ้โหเรียกว่าคนในทางฝั่ง พี ซี เนี่ยใช้ ตัวซับไตเติลภาษาไทยกันไปนานแล้วนะครับนานแล้วจริงๆนะครับและล่าสุดเนี่ยก็น่าจะเป็นเกมล่าสุดที่มีการใส่ซาวด์แทร็กเป็นภาษาไทยเข้าไป นะครับกับเหล่า modder modder ที่ทำการ แก้ไขตรงส่วนนี้ นะครับกับตัวเกม Silent Hill f และถ้าหากเพื่อนๆคนไหนนะครับที่เป็นเกมเมอร์ลุงหนวดหน่อยบอกว่าโอ้โหเครื่องคอมพิวเตอร์มันยุ่งยากมันวุ่นวายอะนะครับมันจะทำยังไง ถ้าจะพรุ่งนี้กำเงินไปประมาณ สามหมื่น นะครับผมเชื่อได้เลยว่าก็ได้สเปคคอมพิวเตอร์ระดับกลางๆนะครับอาจจะไม่ได้ต่ำมากแล้วก็สามารถที่จะเล่นตัวเกมอย่าง Silent Hill ภาค F เนี่ยได้นะครับได้แล้วก็เพื่อนๆจะได้สัมผัสกับ Soundtrack ที่เป็นภาษาไทยแต่ก็ต้องมีการดาวน์โหลดไฟล์ทำงานติดตั้งนะครับและถ้าหากคนไหนที่ติดขัดในเรื่องของตัวการติดตั้งไฟล์อะไรต่างๆนะครับก็สามารถที่จะเข้าไปสอบถามตาม community ต่างๆนะครับใน Facebook Facebook เนี่ยได้อย่างทันทีนะครับเพราะผมมองว่าในกลุ่มของ community ทางฝั่ง พี ซี เนี่ยไม่ค่อยที่จะอ่า อ่าไปโฟกัส อย่างใดอย่างหนึ่งมาก เรียกว่ารวมๆกันนะครับเขาเองไม่ได้มาแบ่งแยกอะไรมากนะครับเรียกว่าถ้าคุณอยู่ในทางฝั่ง พี ซี เนี่ยมันคือความหลากหลายอยู่แล้วนะครับคุณจะเล่นเกมอะไรยังไงเนี่ยเอามาขอให้คุยขอให้พูดนะครับเขาก็พร้อมที่ให้ความช่วยเหลือนะครับแต่ถ้าคนไหนหาไม่ได้จริงๆนะครับกริ้งกลางเข้ามาทักทายหาผมได้เลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะให้คำปรึกษานะครับให้คอยให้ความช่วยเหลือกับพี่น้องเกมเมอร์คนที่อยากจะเข้าสู่ในวงการ พี ซี เพื่อที่จะเล่นตัวเกมต่างๆเพราะอย่าลืมนะตัวเกมในทางฝั่ง พี ซี ถ้าเพื่อนๆได้ลองสัมผัส ในทางฝั่ง Steam โอ้โห มีเกมน่าสนใจ เยอะมากกว่าในทางฝั่งเครื่องเล่นเกมคอนโซลพอสมควร นะครับเดี๋ยววันไหนจะเอามา battle เอามาเปรียบเทียบให้เพื่อนๆดูกันหน่อยนะครับ ดังนั้นหากใครที่ยังมีใจ ที่ยังเป็นเกมเมอร์อยู่ ก็อยากจะให้ เปิดใจนะครับลองรับสัมผัสกับโลกยุคใหม่ที่ในวันนี้ ตัวเกมต่างๆมันไม่ได้ มีอยู่เฉพาะในคอนโซล ที่เป็นศูนย์กลางเพียงเท่านั้นแล้วนะตอนนี้มันได้กระจายออกไปไปยังแพลตฟอร์มอื่นๆเยอะแยะมากมายจริงๆและแพลตฟอร์มนั้นที่ผมอยากจะมาแนะนำและมีความเหนือกว่าในทางฝั่งคอนโซลในบางด้านโดยเฉพาะประสบการณ์ในการเล่นอย่างตัวเกม Silent Hill f ภาคไทย ก็คือ พี ซี นั่นเอง นะครับโอเคสำหรับในค่ำคืนนี้เดี๋ยวผมเองก็คงจะไปโซโล่ตัวเกม Silent Hill f ที่เป็นเวอร์ชั่นภาคไทยต่ออีกสักรอบนะครับเพราะว่ากลางคืนแบบนี้บรรยากาศมันได้ จริงๆเลยนะครับเมื่อกี้กำลังตัดต่ออยู่ทิ้งเอาไว้เนี่ย พอ render เสร็จได้ยินเสียงแอ๊ะเปิดประตูเนี่ยตกใจนะเฮ้ยใครมาเปิดประตูวะ <laughs> โอ้โห หลอนอยู่แล้วเกมนี้โอเคครับ ยังไง เดี๋ยวพบกันใหม่ในตัวคลิปต่อไปสวัสดีครับ
เออขอโทษว่าไงนะ
คนทรยศ
ความทรงจำทั้งสุขและเศร้า